ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในคลิปที่สองนะคะ ในสาระความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม พตสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนางสาวศศิวรรณอ่อนศรีทอง ครูกศนตำบลนาป่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชลบุรี สำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชลบุรี เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเรื่อง Hello could you tell me and cultural difference ค่ะ culture difference นะคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง การใช้ภาษาสื่อสารมารยาททางสังคม ก็จะเป็นภาษากาย ภาษาพูด สอง เปรียบเทียบวัฒนธรรมประเพณีเจ้าของภาษานะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเพณี ศาสนา มารยาทการรับประทานอาหาร หรือ สาม เรื่องการแต่งกายนะคะ การใช้ภาษาสื่อสารมารยาททางสังคมนะคะ ภาษากายเนี่ยเราจะเรียกว่า เช่น head nod ก็คือการพยักหน้านะคะ หรือ bow ก็คือการโค้งคำนับนะคะ handshake ก็คือการจับมือนะคะ แล้วก็ thumb up ก็คือการอุ้ยเหมือนเยี่ยมนะคะ ชูมือให้สองนิ้วเลย หรือ thumb down ก็คืออูมันไม่ดีนะคะ หรือ shrug ก็คือเหมือนเราไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ hand on hip ก็คือเอามือที่เท้าบนสะโพกเราอะนะคะ หรือ frown ก็คือการขมวดคิ้ว wink eye ก็คือเหมือนปิ๊งปิ๊งตาค่ะ หรือว่า OK hand ก็คือการที่เราทำสัญลักษณ์มือคือโอเคตกลง หรือ cross arm ก็คือการกอดอกนะคะ eye contact ก็คือประสบประสานสายตากันนะคะ victory ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกชัยชนะ hug ก็คือการกอด หรือว่า blow a kiss ก็คือการเอ่อส่งจูบให้นะคะ การใช้ภาษาสื่อสารมารยาททางสังคม เช่น หนึ่ง การแนะนำตนเอง เช่น May I introduce myself หรือ Let me introduce myself นะคะ หมายเหตุการขึ้นต้นประโยคด้วย may let would could แสดงถึงการขออนุญาตก่อนที่จะทำการอย่างใดอย่างหนึ่งที่สุภาพนะคะ สอง การแสดงความยินดี เช่น congratulations on นะคะ แปลว่าขอแสดงความยินดีในโอกาสนะคะ ประโยคนี้เราจะใช้กันบ่อยมากเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความยินดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนฝึกเอาไว้นะคะ พูดว่า congratulations on นะคะ แล้วก็จะตามด้วยเรายินดีเรื่องอะไรเสมอนะคะ เช่น congratulations on the promotion นะคะ ก็คือยินดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ Congratulations on your wedding ก็คือยินดีด้วยนะที่คุณแต่งงาน หรือ Congratulations on your success โอ้ยินดีด้วยนะที่คุณประสบความสำเร็จ Congratulations on your new home วิยินดีด้วยนะคะที่เอ่อคุณได้บ้านใหม่ หรือ Congratulations on the birth of your baby หรือว่าเอ่อยินดีกับการที่เขาให้กำเนิดบุตรนะคะ มีมีเด็กเกิดนะคะ เช่น I'm very glad to hear blah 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 คำนี้นะคะ เราจะเติมก็คือว่าจะบอกว่าฉันดีใจที่ทราบข่าว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ I'm very glad to hear that ก็คืออุ้ยฉันดีใจที่ทราบข่าวนั้นเลยอะค่ะ สาม การแสดงความเสียใจ เช่น I'm sorry for your loss นะคะ ฉันเสียใจต่อการสูญเสียของคุณนะคะ หรือ I'm sorry to hear about your father passing คือฉันเสียใจต่อการจากไปของคุณพ่อของคุณนะคะ หมายเหตุนะคะ I'm sorry for บวกคำนามกับ I'm sorry for บวกเอ่อ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ หรือกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ สี่ การขอความช่วยเหลือ Would you please บวก verb ช่องที่หนึ่งแล้วก็ตามเรื่องเลยนะคะ เช่น Would you please open the window กรุณาเปิดหน้าต่างให้หน่อยนะคะ ให้หน่อยครับ หรือ Can you help me บวก verb ช่องที่หนึ่ง เช่น Can you help me lift this box นะคะ ช่วยฉันยกกล่องหน่อยนะคะ นะครับ ค่ะ ห้า การกล่าวชื่นชมในความสามารถในผลงาน How nice บวกประโยค บวกคำนามนะคะ เช่น How nice he is อุ้ยเขาดีสุภาพจังเลย Subject บวก look บวก adjective นะคะ เช่น He looks smart โอ้เขาดูเท่จัง หก การกล่าวอวยพรในโอกาสวันสำคัญหรือการให้กำลังใจนะคะ เช่น Happy Birthday Happy New Year Merry Christmas นะคะ May God bless you ก็คือขอพระเจ้าอวยพรคุณ หรือ May God be with you ก็คือขอพระเจ้าคุ้มครองคุณนั่นเองนะคะ เปรียบเทียบวัฒนธรรมประเพณีเจ้าของภาษานะคะ culture เนี่ยก็คือวัฒนธรรม เราก็จะเปรียบเช่นของ England นะคะ อังกฤษกับของ Thailand นะคะ ประเทศไทยนะคะ ก็เช่นของประเอ่อประเทศอังกฤษ เช่น Christmas Day twenty-fifth December ก็จะมีวันคริสต์มาสเรารู้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีทุกวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ Thanksgiving Day twentieth November ก็คือการขอบคุณนะคะ พระเจ้าก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในวัยรุ่นหนุ่มสาววัยเรากันเลยนะคะ ก็คือ Valentine Day fourteen February ก็คือวันวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีอยู่ทุกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หรือแม้กระทั่งวัน Halloween Day ก็คือ thirty-first October ก็คือจะมีทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ส่วนของไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าประเพณีของเราเนี่ย tradition ของเรามันคือเช่นสงกรานต์ Festival ก็คือ thirteen to fifteen April ก็คือวันสงกรานต์ Festival เนี่ยก็คือวันสงกรานต์เรารู้อยู่แล้วนะจะมี สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนะคะ หรือลอยกระทงก็คือ Full Moon Day in November Full Moon เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็คือวันขึ้น สิบสอง นะคะ สิบสองค่ำก็คือเต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง หรือ Buddhist Lent Day ก็คือการวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ เอ่ออันนี้ครูก็จะมาบอกเรื่องของประเพณีก็คือวัฒนธรรมของวันคริสต์มาสนะคะ เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม และเป็นการฉลองความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ด้วยการส่งบุตรคือพระเยซูที่เรารู้จักกันนะคะ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยเหลือชาวคริสต์หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์มากมายทั่วโลก เราก็จะนิยมส่งบัตรอวยพรให้ของขวัญแก่สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนๆ รวมทั้งประดับตกแต่งบ้านเรือนด้วยแสงไฟและต้นคริสต์มาสอย่างสวยงาม ตามสถานที่ต่างๆ โดยทั่วไปเช่นตามห้างสรรพสินค้าก็มีการประดับต้นคริสต์มาสและการแสดงแสงสีเสียงให้เข้ากับบรรยากาศคริสต์มาสนะคะ คล้ายกับในวันช่วงปีใหม่สำหรับชาวไทยเลยค่ะ ชาวคริสต์และชาวตะวันตกเนี่ยเราจะนิยมเดินทางกลับบ้านเพื่อพบปะสังสรรค์กับสมาชิกในครอบครัวในช่วงเทศกาลคริสต์มาสกันนะคะ โดยมักจะมีการทำกิจกรรมและการรับประทานอาหารร่วมกัน อาหารที่ได้รับความนิยมเลยนะคะ เช่นไก่งวงเราเรียกว่า turkey นะคะเอ่อทานคู่กับซอสแคนเบอรี่และเครื่องดื่มเช่นไวน์เครื่องเทศอุ่นๆ mulled wine นะคะ นอกจากนี้หลายคนยังนิยมทำพวกขนมอบ เช่นคุกกี้รูปมนุษย์ ขนมปังปิ้งขิงด้วยอะค่ะเอ่อการเปรียบเทียบวัฒนธรรมประเพณีเจ้าของภาษานะคะ culture นะคะ ก็คือ religion ก็คือเรื่องเกี่ยวกับศาสนาการนับถือนะคะของประเทศอังกฤษอ่ะเราก็จะเรียกว่า Christianity นะคะ หรือ Jesus Christ นะคะ Church หรือ Priest คือเอ่อมีการนับถือศาสนาคริสต์นะคะ Jesus Christ เนี่ยก็คือหมายถึงพระเยซูนะคะ Church ก็คือมันจะเป็นโบสถ์นะคะ ซึ่งจะต่างกับของไทยเราจะเรียกเป็นวัดนะคะ ส่วน Priest ก็คือพวกบาทหลวง ส่วนประเทศไทยอะนะคะ Buddhism ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนับถือเป็นชาวพุทธกันนะคะ ศาสนาพุทธก็ต่างกับจากศาสนาคริสต์ก็คือคริสต์มี church เรามี temple นะคะ แล้วก็ คริสต์เนี่ยเขาก็จะมีบาทหลวง ส่วนเราก็มี monk ก็คือพระสงฆ์นั่นเองค่ะ เอ่อ culture วัฒนธรรมการเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ table เอ่อ etiquette เนี่ยคือมารยาทการรับประทานอาหารเนี่ยเอ่อของไทยกับของอังกฤษเนี่ยเราก็จะใช้โซนคล้ายๆกันนะคะ ก็คือมี fork มีช้อนส้อมมี spoon ก็คือช้อนนะคะ หรือ knife นะคะก็คือช้อนเอ่อเป็นมีดนะคะ ส่วนของไทยก็เป็น table spoon ก็มีช้อนที่เป็นวางอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะนะคะอ่าส่วน clothes นะคะ เรื่องการแต่งกายเครื่องนุ่งห่มต่างๆเนี่ยเอ่อประเทศอังกฤษอ่ะหรือต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเป็นอากาศหนาวอยู่แล้วนะคะ เขาก็เป็น thick clothes นะคะ ก็คือเป็นเสื้อผ้าหนาๆ หรือ wool ก็คือพวกผ้าขนสัตว์นั่นเอง แต่ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นอากาศร้อนนะคะ เราถึงจะใส่เป็น thin clothes ก็คือเสื้อผ้าบางๆนะคะ เป็นผ้าฝ้ายพวก cotton อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ dress neatly on a visit to a religious place ก็คือการแต่งกายบางทีเราก็จะเรียบร้อยในสถานที่สำคัญสำคัญอย่างนี้นะคะ การแต่งกาย เปรียบเทียบโครงสร้างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ มีลักษณะประโยคที่คล้ายคลึงกันดังนี้นะคะ หนึ่ง. ประโยคความเดียวหรือ simple sentence นะคะ ก็โครงสร้างประโยคเนี่ยจะประกอบด้วย subject บวก verb บวก object ก็คือมีประธานบวกกริยาบวกกรรมนะคะ เช่น สุจิน bought the clothes นะคะ ประธานบวกกริยาบวกกรรมก็คือว่าสุจินนั้นไปซื้อเสื้อนะคะ clothes นะคะอ่า she is reading a book ก็คือมีประธานบวกภาคแสดง เพราะว่า she เนี่ยก็คือหล่อนนะคะ ก็คืออ่านหนังสือ Linda opened the store ก็คือประธานบวกกริยาบวกกรรมนะคะ ก็คือลินดาน่ะเปิดร้านนะคะ I like his idea ประธานบวกกริยาบวกกรรมตรงก็คือ เออฉันน่ะชอบไอเดียของเขามากเลยนะคะ สอง ประโยคความรวม compound sentence คือประโยคเดี่ยว สอง ประโยครวมกัน โดย หนึ่ง นะคะ มีคำสันธานคือ conjunction นะคะ เชื่อมเช่น and but or for so nor หรือ yet นะคะ สอง ก็คือเอ่อมีเครื่องหมายจุลภาคคั่นนะคะ หรือว่าคอมมานั่นเอง The restaurant is big นะคะ The food is not delicious ก็คือหมายความว่าเอ่อภัตตาคารเนี้ยมันใหญ่อะนะคะ หรือว่าอาหารที่เนี่ยเออมันไม่ค่อยอร่อย The restaurant is big, but the food is not delicious. เห็นไหมคะ ประโยคมันเชื่อมกันเลยนะคะ John will write a home page. He will advertise his company. ก็คือแต่งประโยคนะคะ ก็จากประโยคที่มันเดี่ยวๆสองอันเรามารวมกันก็เป็น John will write a home page and he will advertise his company ก็คือ John อ่ะเขาก็จะเขียน home page แล้วก็มีการโฆษณาให้กับบริษัทของเขา เราก็จะเชื่อมประโยชน์ด้วยคำว่า and นะคะ เพราะไปทางเดียวกัน สาม ประโยคความผสม compound complex sentence ก็คือประโยคเดี่ยวอย่างน้อย สาม ประโยคขึ้นไป เชื่อมด้วย coordinate conjunction และ subordinate conjunction อย่างน้อยอย่างละหนึ่งตัว เช่น I want to get to the office in time, so I left early after I finish my breakfast นะคะ เราจะสามารถได้แยกได้ดังนี้ก็คือ I want to get to the office in time, so left early after I finish my breakfast นะคะ ก็คือที่ครูทำ underline ไว้นะคะ มันจะเป็นประโยค compound sentence นะคะ แล้วก็เอ่อ after I finish my breakfast ก็คือเป็นประโยคของ complex sentence นั่นเองนะคะ หมายเหตุประโยค compound ส่วนใหญ่จะเชื่อมด้วย so และประโยค complex น่ะจะเชื่อมด้วยคำว่า after ประเภทของคำสันธานนะคะ หนึ่ง coordinate conjunction คือคำที่ใช้เชื่อมในประโยค compound เช่น and, but, or, for, so, nor, yet แต่ละประโยคใน compound เป็นอิสระไม่ขึ้นแก่กัน เช่น He live here and he work hard นะคะ ก็คือเขาอาศัยที่เนี่ยแล้วเขาก็ทำงานหนักนะคะ อาจเชื่อมคำกับคำ หรือวลีกับวลีได้ เช่น Peter lives with Don and James. He want to work at home and in the office นะคะ สอง subordinate conjunction ก็คือคำที่ใช้เชื่อมในประโยค complex อยู่หน้าอนุประโยค subordinate clause นะคะ เช่น before, after, until, that, because, when เป็นต้น He got up late because he went to bed late นะคะ ก็คือเขามาช้าก็ทำให้เขาอ่ะเออไปนอนอ่ะช้าสายนะคะ When I in arrive home, I will go to bed. ก็เมื่อฉันกลับมาถึงบ้านก็ไปนอนนะคะคำสันธานประเภท subordinate conjunction แบ่งการเชื่อมประโยครองเป็น สาม ประเภท ตามหน้าที่ในประโยคดังนี้ He said that he would come back. ก็คือคำ noun clause ก็คือเป็นกรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็ that he has been sick is known ก็จะเป็นคำนามเอ่อ noun clause ก็คือเป็นประธาน สอง อนุประโยครองคุณศัพท์ adjective clause ขยายคำนามมักเชื่อมด้วย who whose whom which that เช่น The man who is over there is my best friend นะคะ adjective clause ก็คือขยายคำว่า man นั่นเองนะคะ เพราะว่า the man ก็คือผู้ชายคนหนึ่งผู้ซึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะโอ้เขาเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมของฉันเลย อย่างนี้นะคะ หรือว่า this is the book that you want นะคะ ก็จะเป็น adjective clause ขยาย the book นะคะ ก็คือว่า this is the book ก็คือว่าหนังสือเล่มนี้เอ่อเป็นเล่มที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ สาม อนุประโยครองวิเศษ adverb clause เช่นเอ่อคือการขยาย verb มักเชื่อมด้วยคำว่า when while before after เป็นต้น I went out when he called นะคะ ก็คือฉันน่ะออกไปนะเมื่อเขาได้ได้โทรมาได้เรียกนะคะ adverb clause ขยายกริยา went He walked home after he finished his work นะคะ adverb clause ก็คือขยายกริยา walk นั่นเองนะคะคำบุพบทหรือ preposition คือคำที่ใช้เชื่อมคำนาม หรือสรรพนามกับคำอื่น ๆ ในประโยคมักจะอยู่หน้าคำนามเสมอ เช่น He lives in a flat นะคะ ก็เขาอาศัยอยู่ในแฟลตนั่นเองนะคะ I came here because of you นะคะคำบุพบทแบ่งเป็นคำที่ใช้กับสถานที่เวลาและการบอกตำแหน่ง เช่น at home at nine a m between us above the sky เป็นต้น อาจมีคำเดียวหรือหลายคำก็ได้ เช่น instead of due to during between เป็นต้นนะคะคำกริยาหรือคำ verb แบ่งเป็นสกรรมกริยาหรือ transitive verb นะคะ กับอกรรมกริยาหรือ intransitive verb สกรรมกริยาเนี่ยคือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับจึงจะทำให้ประโยคมีใจความสมบูรณ์นะคะ เช่น buy give write เป็นต้นนะคะ เช่น he will buy a car หรือ he wrote a letter ก็คือเอ่อ he will buy a car ก็คือเขาจะซื้อรถนะคะ หรือว่า he wrote a letter ก็คือเขาเขียนจดหมาย อกรรมกริยาคือกริยาที่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ อาจใช้คำขยายได้ เช่น run walk smile เป็นต้นนะคะ He walked home last night นะคะ เขากลับบ้านนะเมื่อค่ำคืนเนี่ยที่ผ่านมานะคะ มันจะมีกริยาคำขยายคำขยาย หรือ she smile happily คือกริยาบวกคำขยายก็คือ โอ้ยหล่อนยิ้มอย่างมีความสุขนะคะ หลักไวยากรณ์ grammar focus นะคะ เช่น present simple tense โครงสร้างคือ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ verb ช่องที่ หนึ่ง คือคำกริยาที่มันไม่ผันนะคะวิธีใช้ tense ที่ใช้กับเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง สิ่งที่จะต้องเป็นข้อเท็จจริง เช่น the sun sets in the west นะคะเอ่อพระอาทิตย์จะตกเนี่ยทางทิศตะวันตกเสมออยู่แล้วนะคะ สอง สิ่งที่ทำเป็นประจำมักจะใช้คำว่า always usually sometimes often never เช่น I never eat pizza โอ้ฉันไม่ไม่เคยกินพิซซ่าเลย หมายเหตุนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม คือ he she it ใช้คำกริยาเติม s หรือ es ถ้ากริยาลงท้ายด้วย o sh ch double s หรือ x นะคะ หรือถ้ากริยาลงท้ายด้วยหน้า y เป็นพยัญชนะเนี่ย เราก็จะต้องเปลี่ยน y ให้เป็น ies เช่นคำว่า baby ก็จะเป็น babies นะคะ เมื่อแสดงคำถามหรือปฏิเสธให้เติม do หรือ does เช่น he walks home every day นะคะ ก็เขากลับบ้านทุกวัน He does not walk home every day เขาไม่ได้กลับบ้านทุกวันนะคะ หรือ does he walk home every day โอ้เขากลับบ้านทุกวันหรือเปล่าเนี่ย อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีสังเกตนะคะ ถ้าเป็นพวก he เราจะถามขึ้นต้นว่าเป็น does อยู่แล้วนะคะ เพราะถ้าเป็นพวก you พวก they we อย่างเงี้ยเราจะขึ้นเป็นตัว do อย่างนี้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ครูก็จะมีใบงานนะคะ ครั้งที่ เก้า ให้นะคะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยว culture difference นะคะ ครูก็จะมีคำบอกมาแล้วให้ประกอบกับคำกริยาที่ครูสอนเมื่อต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hands on hip handshake bow frown thumb down eye contact hug victory blow a kiss เอ่อ thumb up wink eye cross arm นะคะ นักเรียนก็เอามาใส่ให้ตรงกับรูปภาพนะคะที่ครูจัดให้ค่ะ ค่ะใบงานส่วนอันที่สองนะคะ มันจะเป็นเรื่อง present simple tense นะคะ อย่างที่ครูสอนไปเมื่อกี้เลย present เป็นสิ่งที่มันง่ายๆนะคะ เป็นปัจจุบันเป็นข้อเท็จจริงมันบอกอยู่แล้วนะคะ ก็ครูก็จะมีเอ่อ sentence มีประโยคมาให้นะคะ แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนคำให้เป็นเอ่อ present simple tense ที่ครูมีให้ตามนี้ในจำนวน สิบ ข้อนะคะ อ่า ก็สุดท้ายนี้นะคะ เอ่อ ก็จะพบคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ เพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษนี้จะพบกันทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ครูสิ่งที่หวังก็คืออยากให้นักเรียนกลับไปฝึกบ่อยๆนะคะ การพูดสื่อสารนะมันต้องฝึกพูดฟังอ่านเขียนบ่อยๆ แล้วเราจะเก่งดีขึ้นค่ะ อ่า สุดท้ายนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ Thank you for watching ค่ะ บ๊ายบาย